คลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อความสนุกและบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม โดยเฉพาะผู้ที่มีภาระทางด้านการเงินอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่ไม่ยีใบและไม่ขายยาเสพติด สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะคะ วันนี้เราก็มาอยู่กันที่เกม Buffalo Win นะคะ วันนี้เราจะมาเล่นน้องวัวกระทิงนะจ๊ะวันนี้งบของเรา 1,000 บาทนะคะ เริ่มต้นที่ bet ละ 20 บาทเนาะวิธีการเล่นหลักๆของเขานะคะ ก็จะเป็นการตั้ง bet 1 bet ก็คือ bet 20 นี่แหละค่ะ แล้วก็หมุนให้ครบ 10 รอบนะคะ พอครบเรียบร้อยแล้วก็จะค่อยๆเพิ่ม bet เพิ่ม bet ไปเรื่อยๆนะคะ แต่ถ้าหากว่าเพื่อนๆมีสูตรดีสูตรเด็ดของเพื่อนอยู่แล้วนะคะ ก็คือเล่นจัดหนักจัดเต็มไปได้เลย เล่นยังไงก็ได้ให้มันได้กำไรก็เป็นพอแล้วนะคะ ตัวนี้อยู่ในค่าย PG นะลองมาเล่นกันดูได้นะคะ น่าจะมาใหม่ได้ประมาณอาทิตย์ 2 อาทิตย์ได้แล้วนะคะ ซึ่งก็เขาเล่นทุกครั้ง อยากจะบอกว่าแตกโบ๊ะบะทุกครั้งเลยนะคะ เพราะว่าน้องจะเป็นแนวเหมือนกับคลีโอพัตราใช่ที่แบบว่าจะไหลยาวไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะไม่มีตัวที่เหมือนกันประมาณนั้นนะจ๊ะโอเค มีซื้อ free spin ด้วยนะคะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆขี้เกียจหมุนก็คือซื้อ free spin ได้เลย แต่ว่าวันนี้เราจะมาเล่นกันแบบว่าหมุนไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าหากว่าได้ดีก็ดีจ้ะดีต่อไปเอ้ยเดี๋ยว ลืมมองเลยเข้า free spin นะคะ โอเค เจ๋งจะจัด10 รอบจ้ะอุ๊ยเข้าแบบงงๆด้วยอ่ะอุ๊ยเสียดายตรงที่ว่า bet ละ 30 ด้วยสิโอเคมาดูกันว่าเราจะได้กำไรเท่าไหร่นะคะ ถ้าหากว่าได้น้อยน้อยก็คือจะเล่นต่อไปนะคะ แต่ว่าถ้า ได้น้อยเล่นต่อไปอ่ะถูกแล้วได้น้อยเล่นต่อไปได้เยอะจะหยุดเล่นใช่แล้วมาดูกันมาดูกันโอเค วัวกระทิงมาแล้วจ้ะดอกถัดไปขอวัวขอวายนั่นแหละสวย คูณ3ไปจ้ะดอกนี้ได้เลข10ด้วยขอเลข10กับ Y นะจ๊ะเลยป้ายไปเมื่อกี้โอ้โหเพิ่งจะบอกว่าขอได้มา120นะจ๊ะดอกนี้ Y มับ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 ไม่ได้โอ้โห อะไรกันครับเนี่ยโอเคไปต่อเอ้ยเรียบร้อยจ้ะสวยนี่แหละที่ต้องการ Y ต่อเลยจ้ะดอกถัดไป Y 10เสือดาวมาโอเคนั่นแหละสรุปน้องเป็นเสือหรือเป็นแมวเนี่ยเหมือนแมวชะมัดเลยอ่ะโอเคดอกนี้เราได้มาอีก2อุ้ยทำไมได้เป็นรางวัลก้อนโตไม่ใช่200นะจ๊ะโอเคดอกนี้ถึงหลักพันไหมเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฮึบฮึบโอเค สุดจัด1,700ไปเลยนะคะโอเคมาไปกันต่อนะคะอีก6ดอกของเรา6รอบ6รอบโอ้โหอันนี้ไม่ได้อีก5รอบดอกนี้ชึบชึบเลยป้ายไปอีกแล้วจ้ะขอเป็น Y แบบเน้นๆนิดนึงโอ้โหไม่ได้อีกแค่2ดอกเท่านั้น Y Y โอเคเรียบร้อยจ้ะต่อไปขอเป็น Y กับ A Y กับ A Y กับ A ไม่มีเลยได้มาดอกนี้เนาะๆเลยนะคะ420 บาทจ้ะอีก2รอบของเราโอเคมาเรียบร้อย Y มาอีกแล้ว Y มาอีกแล้ววัวกระทิงมาแล้วควิดควิดควิดนั่นแหละตัว Q มาเอ้ยยังเจ๋งครับผมไปต่อไปต่อดอกนี้ชึบเลยไปอีกแล้วครับท่านโอเคดอกนี้เราได้มาเนาะๆเลยนะคะ 540 ดอกสุดท้ายของเราได้ไม่ได้ได้ไม่ได้โอเคถือว่าโอเคอยู่นะได้มาแล้วโอเค ขอไว้ ดอกนี้เราได้มาเนาะเลยนะคะ396 บาทเนาะโอเค รวมๆแล้วนะคะเราก็ได้กำไรมาทั้งหมดเลย 3,258 บาทจ้ะเจ๋งอยู่นะถือว่าเยอะอยู่นะคะแต่ว่าเขาขอเล่นต่ออีกนิดนึงกันละกันนะคะถ้าหากว่าเพื่อนๆได้กำไร 3,000 4,000 แบบนี้นะคะคือหยุดเล่นไปได้เลยนะคะคือไปถอนตังค์ได้เลยอะเหลือตังค์ไว้เล่นแค่100 200ก็เป็นพอแล้วนะคะส่วนเขาก็จะยังเล่นต่อไปมาดูกันว่าจะยังได้อยู่หรือว่าจะเสียตังค์นะจ๊ะโอเคใครที่มีงบน้อยทุนน้อยนะคะเล่นได้เหมือนกันนะคะ bet ขั้นต่ำของเขาประมาณ1บาท2บาท3บาทอย่างเงี้ยมีหมดเลยนะคะลองมาเล่นกันดูได้นะคะอยู่ในค่าย PG นะจ๊ะโอเค แล้วถ้าหากว่าเพื่อนๆสนใจจะลองเล่นอย่าลืมเนาะกดคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้มาได้เลยนะคะใครที่มีสูตรดีสูตรเด็ดคอมเมนต์บอกไว้ใต้ล่างคลิปนี้หน่อยนะอยากลองเล่นดูเหมือนกันว่ามันได้ผลดีจริงหรือเปล่านะคะถ้าหากว่าได้ผลดีจริงก็จะเล่นยาวๆไปเลยจ้าโอเคนั่นแหละสวยโอ้โหวายมาไม่ได้เลยจ้าดอกนี้แต่ว่าได้มา288 บาทนะจ๊ะโอเคมีลุ้น scatter ด้วยอะ free spin มาเอ้ยเรียบร้อยครับผมเข้า scatter เข้า free spin รอบที่2แล้วนะคะรอบนี้เราน่าจะได้หยุดเล่นแล้วนะเพราะว่าน่าจะได้กำไรเยอะเหมือนกันดูจากทรงแล้วนะคะโอเคดอกแรกของเราจะได้กำไรเท่าไหร่ จะได้เท่าไหร่ไปไปไปอันนี้เปลี่ยนเป็นตัว Y อยู่ วาวอยู่เลยตัว Y โอเคดอกนี้ Y มาแล้วโอเค สวยจัดแล้วก็ตามด้วย Y กับเลข9นะคะขอ Y 9 Y 9โอเคนั่นแหละเลข9ต่อเลย9 Y เอ้ยได้ free spin เฉยน่าจะไม่ได้ต่อแล้วแหละใช่จริงๆด้วยนะคะโอเคดอกนี้เราได้มา336 บาทนะคะเหลืออีก 7-8 รอบ Y มานั่นแหละสวยเลข9กับ Y มาแบบเยอะๆเลยจ้ะมาแบบอีลุงตุงนังมา นั่นแหละที่ต้องการไปต่อ โอเคนี่แหละสวยอีกนิดนึงชึบ แก้วเหมือนเรียกได้9มานั่นแหละสุดไปต่อดอกนี้ชึบโอ้โห เจ๋งจะจัดคูณ10ไปแล้วนะคะ หมดสงันนะคะโอ้โห กำลังสนุกเลยแต่ว่าดอกนี้เราได้มาหลักพันเลยนะเนี่ยโอเคอันนี้ไม่ได้ไม่เป็นไรจ้ะเราเหลือยังแบบเราเหลือยังแบบเลยเรายังเหลือหลายรอบนะจ๊ะโอเคโอ้โห วัวกระทิงอย่างเยอะเลยโอเค ขอเป็นม้า9ม้า9ไม่ได้เลยจ้ะแต่ว่าดอกนี้ได้รางวัลก้อนโตเลยนะคะหลักพันแน่นอนจ้ะเท่าไรเท่าไรโอ้โหจวดจวดจวดยังไม่หยุดจวดไปจวดไป 2,000 2,000 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ 3,000 ไหมโอ้โหไม่ใช่ 3,000 จ้ะ 4,300 ไปเลยนะคะเจ๋งโอเคอีก5รอบ5ดอกของเรานะจ๊ะจะได้ไม่ได้ต้องได้แหละ นั่นแหละสวยเลข9กับ Y ต้องมาแล้วไหมล่ะดอกนี้มาเรียบร้อยจ้ะสวยจัดโอเค Y เลยป้ายโอเค9ทดแทนได้จ้ะ9 Y 9 Y เอ้ยสุดดอกนี้โอ้โห ยังเยอะเลยอะคูณ16ไปแล้วนะเนี่ยโอเค ไหลต่อไปไม่ต้องหยุดไม่ต้องเหนื่อยโอ้โหหมดแล้วสงันนะคะแต่ว่าดอกนี้เราก็โอ้โห ได้รางวัลก้อนโตมาอีกแล้วนะคะเท่าไหร่เนี่ยยังจ้วต่อไปอยู่ยังจ้วต่อไปอยู่ยังไม่หยุดยังไม่หยุดยังไม่เหนื่อยยังไม่เหนื่อยโอ้ยลิ้นพันกันโอเคได้มา 1,900 นะคะอุ้ยทำไมมันได้น้อยกว่าเมื่อตะกี้มันได้ตั้ง 4,000 ทำไมรอบนี้ได้น้อยจังอ่ะไม่เป็นไรถือว่าเราได้กำไรเยอะอยู่นะคะโอเคอีก3ดอกเท่านั้นนะจ๊ะขอแบบเน้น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 มาเรียบร้อยจ้ะวายมาดอกนี้เลข10เลขวายอ้าว ได้แค่นี้เองโอเคได้มาทั้งหมดดอกนี้648 บาทนะคะอีก2ดอกของเราได้ไม่ได้มับไม่ได้ดอกสุดท้ายจ้ะขอแบบเน้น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 ตรงหน้าเอ้ยไม่ได้ครับผมโห โอเคอันนี้เราก็ได้มาทั้งหมดเลยนะคะ 8,382 บาทนะคะใครจะเอาไปตีเป็นหวยก็ตามสบายนะจ๊ะอ่ะโอเคก็รวมๆตังค์ของเราตอนนี้อยู่ที่ 11,858 บาทนะคะใช้เวลาเล่นไปทั้งหมด6นาทีกับ7นาทีเฮ้ยเจ๋งอยู่นะถือว่าโอเคแบบโอเคมากๆอ่ะเจ๋งสัสเอ้ยไม่พูดคำหยาบไม่ได้เด็กดูเยอะโอเค ใครที่สนใจอยากจะลองเล่นนะคะก็กดคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้มาได้เลยนะจ๊ะแล้วถ้าหากว่าเพื่อนๆมีอายุต่ำกว่า18 ปีเขาไม่แนะนำเนาะแต่ว่าถ้ามากกว่า18 ปีแล้วก็ตามสบายได้เลยจ้าไปแล้วนะคะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆจากช่องของเขากันด้วยนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย